น้ำตก ทางลง น้ำตก ธารงามครับ
มานะทีนี้เดี๋ยวตาสักถามนะ
ภูฝอยลม หนองวัวซอ นี่แหละครับ ทางลงน้ำตก ย่างไปประมาณ 300 เมตรครับ น้ำตก ธารงามภูฝอยลมครับ อำเภอ หนองแสง อุดร ครับ ฮะย่างไปเลยครับ น้ำตก มาฮอดแล้วครับ ทาน ทิพย์น้ำตกธารงามภูฝอยลม เอ้ย เอา เอ้ย ไหลมีอีกข้างหนึ่งครับ ขึ้นแล้วเบิ่งเทิงก่อน นี่ยัง อ๋อ ข้างบน เบิ่งไปเลยครับ นี่ ขึ้นไปได้อีกตัวนี่เครื่องพุ่นนะ ขึ้นไปถึงเครื่องได้อีกครับพุ่นนะ